กดถ่ายยังวะ
กดแล้วเมื่อกี้กดหยุดเมื่อกี้กด
แล้วตอนร้องมึงถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
ถ้ายังไม่ถ่ายนะมึง
ไม่คือบักเอียเมื่อกี้แล้วกูกด save ไงเมื่อกี้
ดูจานแล้วคนนะครับ
ดูครับ
ดูจานคนแรกเจ้าของโต๊ะไม่เห็นอีก ยื่นไปยื่นไป
โอ้ยเหี้ยไอ้มึงเอาเค้กวันเกิดกับน้ำออกดู
มึงเอาดอกไม้วันเกิดมึงออกดิ
มันเห็นกูขึ้นไปวันไหนแม่งมันได้กูตกมึงให้กู
นะ
นี่ครับไก่
นี่ครับ เนี่ย เจ้าของงาน เจ้าของงานครับ
ไปครับอันนี้แหละครับเจ้าของงานอันหน้าสิครับ
อ้าววันเกิดกูมั่งร้องไห้ไอ้สัตว์
ดูจานครับดูจานคนนี้ ดูครับดูครับ
โอ้แดกเยอะมากครับโอ้โหคนนี้ดูจานคนอื่นครับโอ้ดูครับอย่าดูของกู
เอาไก่ไปจิ้มแจ่ว
ดูจานมันครับ
มึงรู้ไหมไม่ใช่อะไรแต่คนที่กูทำหน้าเหมือนกัน
เดี๋ยว แจ่วมึงกินจาน
นิวครับนิว อ้าวส่งไปครับส่งไป
ดูจานคนนี้น้อยมากครับดูจานคนนี้
ดูครับเทียบกับจานคนนี้ครับเทียบกับจาน Pom ครับโอ้เทียบกับจาน Pom โอ้โหของ Pom อย่างเยอะ แดกแม่งคนเดียวเอาแจ๋วขึ้นมาแดกด้วย
จิ้มแจ่วมันจะ
กูบอกแล้ว ยังเดี๋ยวตะกล้องปากแตก
ไปบอกแล้วอย่า มึงอ่ะเนียนไม่เนียนเลยอ่ะ
ไม่หาไม่ข้าม
ไม่รู้อ่ะมันอยากให้ถ่าย
กูไม่ได้เล่น
สักคำดูพูดสักประโยคดู อะไร พูดสักประโยคดู
เดี๋ยวกูคิดก่อน
แล้วประโยคเนี่ย
คิงคือเพื่อนที่เรารักที่สุดแล้วเราก็จะรักคิงตลอดไป
ดูหน้ามึงไงมึงอะไรมึงพูดหน้ามึง
ก็เต็มใจหรือเปล่าวะ
มันจะไม่เต็มใจ
ไปหาคนนั้นครับเขาคุยกับกิ๊กอยู่ครับสองคนนั้น
เฮ้ยมึงอย่ามา
สองนี้นะครับ
ถ่ายเชอรี่ครับ
ผมรู้จักเขาได้ไม่ถึงเดือนหรอวะถึงหรอ
ไม่ มันเป็นแฟนของเพื่อนของเพื่อนเรา
เฮ้ยเมื่อกี้ตรงบันไดอ่ะกูเห็นมึงขอเบอร์ใครไม่รู้
วนโอ้ยผมไม่เกียนแตก
มึงกูบอกอีฟินครับ
ลืมไอ้
เหี้ยมึงอัดไว้นี่
มึงก็